ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมา
This is a critical moment for our nation.
ติดตามและก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าตีแตกเป็นที่เรียบร้อยเพราะล่าสุดนั้นไทยเป่าเขมรหงายท้องกลางเวทีโลกเลยทีเดียวครับพร้อมกับฮุนเซนอาการหนักส่งลูกฮุนมาเน็ตนั้นเจรจาขอยอมแพ้ไทยยังรวมไปถึงอีกเรื่องราวหนึ่งครับจันทบุรีมาแรงล่าสุดนั้นมีการเทปูนหล่อฐานเสาธงชาติไทยประกาศเขตแดนพื้นที่ตัวยูที่เราสามารถยึดคืนจากเขมรในรอบสิบปีโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนั้นตอนนี้ก็ถือว่ายังมีการเฝ้าระวังที่สูงอยู่นะครับเพราะทางฝั่งไทยเราเองก็เริ่มที่จะรุกคืบไปในพื้นที่แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการทำลายบ้านเรือนของเขมรโดยเฉพาะบ้านเมียของกำนันลีที่ออกมาร้องไห้ระนาวเลยครับบอกว่าสร้างมา
We must act decisively.
สี่สิบห้าสิบ ปีซึ่งก็มีการสรุปออกมาเกี่ยวกับกองทัพภาคที่หนึ่งครับก็ได้มีการแจ้งออกมาว่าสถานการณ์ด้านความมั่นคงตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาครับยังคงไม่มีมวลชนเข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่แต่ก็จะมีชาวบ้านกัมพูชานะครับยังคงพักอาศัยอยู่ในพื้นที่เดิมใช้ชีวิตประจำวันในพื้นที่ตามปกติและก็ไม่มีทีท่าที่จะอพยพออกจากพื้นที่แต่อย่างใดส่วนบ้านเปรยจันทร์นะครับก็มีมวลชนเนี่ยชุมนุมกันเล็กน้อยร่วมกับทหารตชดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คนยังมีการเข้าเวรคอยตรวจการและก็บันทึกความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยเราตามปกติอยู่นะครับเหตุการณ์ทั่วไปตอนนี้เนี่ยยังถือว่าสงบนะแต่ก็ไม่ประมาทซึ่งทางกองทัพภาคที่หนึ่งเองครับยังมีภารกิจสำคัญเลยก็คือภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดในการสร้างความปลอดภัยพื้นที่บ้านหนองจานนะครับในวันนี้ก็ดำเนินการสำรวจและก็เก็บกู้วัตถุระเบิดตามแผนปกติอยู่นะครับส่วนการรื้อทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือว่าที่พักบ้านของเขมรเองซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการปรับแผนดำเนินการอยู่นะครับแต่เรารื้อแน่นอนแหละเพราะว่ารื้อไปแต่ละครั้งรื้อไปแต่ละทีเขมรก็จุกอกนะครับจะเป็นจะตายซึ่งภาพรวมล่าสุดของแนวชายแดนไทยเราตอนนี้นะครับก็มีกระแสออกมาว่าทีมงานหนึ่งต่อห้าหมื่นหรือว่าทหารแนวหน้าไทยเราช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าห้ามขาดห้ามลาห้ามมาสายเลยครับให้เตรียมกำลังเต็มระบบเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าพอเจรจากับเขมรไปปั๊บเนี่ยเขมรจะยอมหรือไม่ยอมกับข้อตกลงสันติภาพถ้าเกิดเขมรไม่ยอมมันก็มีแนวโน้มสูงโอกาสสูงมากนะครับที่เราอาจจะมีการปะทะกันต่อแต่ถ้าเกิดมีการตกลงสันติภาพกันปั๊บเนี่ยเขมรก็ต้องทำตามด้วยถ้าเกิดไม่ทำตามก็เหมือนเดิมนะครับตกลงกันไม่จบอยู่ดีอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับยังคงเฝ้าระวังสูงอย่างต่อเนื่องอยู่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเกี่ยวกับประเด็นกองกำลังบูรพาเองซึ่งงานนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศครับได้มีการเปิดใจถึงภารกิจคืนพื้นที่กับชาวบ้านหนองยาแก้วหลังจากกัมพูชานั้นลุกล้ำเข้ามามากถึงสิบปีโดยเฉพาะบ้านหนองจานครับที่จะลงปฏิบัติหน้าที่ในจุดนี้เป็นจุดที่สองครับหลังจากบริเวณบ้านหนองยาแก้วเราก็สามารถทำได้ซึ่งบ้านหนองจานตอนนี้อัปเดตล่าสุดออกมาครับสามารถยึดพื้นที่คืนมาได้แล้วหกสิบไร่นะครับเหลือเพียงแค่หกสิบสี่ไร่เท่านั้นซึ่งทางกองทัพเราเนี่ยได้เตรียมแผนปฏิบัติการไว้เรียบร้อยรอเพียงคำสั่งจากหน่วยเหนือว่าจะให้ดำเนินการอย่างไรแล้วก็ยื่นคำขาดออกไปเลยครับถ้าเกิดว่าชาวกัมพูชา ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของไทยนั้นบางส่วนก็จะมีการรื้อถอนออกไปและยังไม่พอแค่นั้นครับถ้าเกิดยังมาขัดขวางอีกเนี่ยก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ร้องเรียนได้แล้วเราเองก็มีสิทธิ์อย่างชอบธรรมในการดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงการใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนดำเนินการกับชาวกัมพูชาด้วยและก็มีกำลังทหารไทยที่จะดำเนินการกับทหารกัมพูชาซึ่งถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะตอบโต้แน่นอนเราไม่ยอมนี่ก็เป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่อรัญญประเทศโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับก็ยื่นคำขาดออกมาแล้วว่าเขมรถ้าคุณมีการลุกล้ำมีการขัดขวางไทยเรามีการขัดขวางไทยเรากับการดำเนินการเจอดีอย่างแน่นอนต้องแบบนี้ครับต้องยื่นคำขาดไปเลยไม่งั้นเขมรไม่ยอมแน่นอนเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีรายงานออกมาเหมือนกันว่าก็เริ่มระดมมวลชนกันมามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเจรัตครับเมียเก่ากำนันลีเนี่ยได้ออกมาร้องห่มร้องไห้มีการอ้างว่าฐานไทยเรารื้อบ้านไม่บอกกล่าวกันก่อนนะครับบอกว่าเสียดายการทำมาหากินที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงกว่าจะได้สังกะสีแต่ละแผ่นเนี่ยอยู่มาตั้ง สี่สิบห้าสิบ ปีขณะที่ลูกสาวกำนันลีเองครับลูกสาวเจรัตเองก็มีการโพสต์ข้อความว่าบ้านหายไปแล้วนะครับก็เป็นการรื้อถอนของกองทัพภาคที่หนึ่งของเราเมื่อวานนี้นะครับติดกับบ้านกำนันลีเลยนะซึ่งก็มีการชี้แจงออกมาครับว่าบ้านกำนันลีนั้นเราจะรื้อถอนตอนไหนก็ได้เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องรื้อถอนเฉพาะตัวบ้านที่เป็นโครงสร้างไม่แข็งแรงก่อนนะครับส่วนโครงสร้างปูนเนี่ยเอาไว้รื้อถอนทีหลังครับเพราะเนื่องจากจะใช้เวลามากในการรื้อถอนซึ่งก็ถือว่าเป็นการประกาศเขตแดนของไทยเราอย่างแท้จริงกับการเปิดปฏิบัติการแบบนี้เอาล่ะมาต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความใจชื้นเกี่ยวกับความใจฟูกันเหมือนเดิมที่ล่าสุดชาวจันทบุรีครับมีการร่วมแรงร่วมใจเทปูนหล่อฐานเสาธงชาติไทยประกาศเขตดินแดนบนพื้นที่ตัวยูเสร็จสับเรียบร้อยซึ่งก็เป็นบริเวณพื้นที่รูปตัวยูครับถนนเลียบชายแดนบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีก็เกิดภาพแห่งความสามัคคีขึ้นมานะครับเมื่อชาวจันทบุรีรวมกว่าสองร้อยคนได้ร่วมกันเทปูนหล่อฐานเสาธงชาติไทยอย่างคึกคักเพื่อแสดงอาณาเขตเป็นพื้นที่ของไทยเราอย่างชัดเจนหลังจากปฏิบัติภารกิจเชื่อมแผ่นดินรูปตัวยูที่ถูกตัดขาดมานานนับสิบปีได้สำเร็จลุล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยตลอดการทำงานหนึ่งเดือนที่ผ่านมาโดยเราเองก็มีการสร้างถนนสิบห้ากิโลเมตรนะครับผ่านห้าสิบหุบเขาเจ็ดสิบหุบเหวครับและก็เชื่อมแผ่นดินเป็นรูปตัวยูแล้วยังถมดินกลางคลองครับกว้างสามสิบห้าเมตรลึกสองเมตรที่มีกระแสน้ำแรงและก็เป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างแสนสาหัสเลยกับการเอาแผ่นดินคืนมารอบนี้นะครับเนื่องจากมันอยู่กลางหุบเขาคือเราเนี่ยเดินทางเข้าไปลำบากกว่าเขมรนะครับเขมรคือติดถนนของเขาเลยนะถนนชายแดนเลยแต่ว่าเราเนี่ยเป็นป่าและเราก็ต้องทำทางเนี่ยขึ้นใหม่หมดเลยหนึ่งเดือนเต็มนะครับที่เราเปิดปฏิบัติการนี้แล้วก็สำเร็จลุล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของทั้งชาวจันทบุรีและก็พี่น้องชาวไทยเราทุกคน ที่สามารถเชื่อมแผ่นดินไทยเป็นผืนเดียวกันนะครับหลังจากที่รอมานานกว่าสิบปีงานนี้ก็หล่อเสาธงครับขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อประกาศเขตแดนอย่างสมบูรณ์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีนะครับที่เราสามารถเชื่อมแผ่นดินได้สำเร็จและก็เอาแผ่นดินคืนกับทางฝั่งของเขมรได้ซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับยังเป็นเรื่องดีอย่างต่อเนื่องที่ล่าสุดนั้นรัฐสภาโลกครับรับร่างมติไทยดันปราบสแกมเมอร์เป็นวาระเร่งด่วนโอ้โหงานนี้เนี่ยเขมรเรียกว่าแพ้ราบคาบเลยครับแล้วก็หงายท้องกลางเวทีโลกกันเลยทีเดียวเพราะในการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาโลกนั้นได้มีการลงคะแนนเสียงครับรับร่างมติเรื่องการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติและก็อาชญากรรมไซเบอร์เป็นวาระเร่งด่วนในระเบียบวาระประชุมใหญ่เลยด้วยการชนะโหวตด้วยคะแนนเสียงครับแปดร้อยห้าสิบเสียงและก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยสองร้อยเสียงเท่านั้นซึ่งญัตติดังกล่าวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไทยเราครับโดยเป็นคุณรังสิมันต์โรมตัวแทนจากไทยเรานะครับที่เข้าร่วมประชุมและก็ร่วมกันผลักดันเร่งปราบสแกมเมอร์ได้ออกมาระบุว่าสำเร็จแล้วในชั้นแรกของ ไอ พี ยู กับการเสนอวาระเร่งด่วนเรื่องของสแกมเมอร์ของประเทศไทยเราซึ่งตอนนี้สิ่งที่ไทยเราทำครับกำลังเป็นที่น่าจับตามองในเวทีโลกมากๆชาติใหญ่ๆเนี่ยเห็นด้วยกันทุกชาติเลยแต่ที่ไม่เห็นด้วยก็คือเขมรครับก็โดนออกมาด่ายับเลยนะครับว่าเห็นแก่ตัวไร้มารยาททางสังคมไม่มีความเกรงใจแล้วก็เป็นประธาน ไอ พี ยู เวทีโลกด้วยนะครับมีการตำหนิตัวแทนของเขมรบนเวทีโลกเนื่องจากเขมรนั้นใช้เวทีนี้ครับจวกทหารไทยเราว่าละเมิดอนุสัญญาเจนีวาคุมตัวสิบแปดเฉลยศึกแบบที่ไม่เกี่ยวเนื่องอะไรกันเลยครับก็เลยส่งผลให้ประธาน ไอ พี ยู นั้นรวมถึงสมาชิกหลายๆประเทศเนี่ยออกมาตำหนิว่าไม่เคารพเวลาของสมาชิกจนกระทั่งชาติอื่นเนี่ยไม่พอใจกันเลยเขมรกาจะฟ้องนะครับแต่รอบนี้ฟ้องไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในหลักเกณฑ์เขมรไม่อยู่ในหลักกรอบพร้อมกับมีอัปเดตเพิ่มเติมออกมาครับว่าเขมรนั้นยังไม่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับฐานสแกมเมอร์หกสิบสองจุดที่ไทยของเราเนี่ยส่งไปให้นะครับก็มีการอ้างออกมาว่าหลักฐานไม่เพียงพอไม่ดำเนินการปราบปรามก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นแหละที่อาจจะโดนหนักก็ได้หลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนฮุนมาเน็ตหรือแม้แต่ชาติเขมรเนี่ยผมคิดว่าเจองานหนักก้างชิ้นโตแน่นอนซึ่งมาต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นวงในลับๆหน่อยจากผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารครับคุณวัฒนานานุ่วมได้ออกมาเปิดเผยว่า สองสาม วันที่ผ่านมานั้นฮุนมาเน็ตครับมีการออกมาตอบโต้ไทยว่าจะไม่ลงนามสันติภาพและก็ข้อตกลงหยุดยิงและก็บอกว่าจะไม่ยอมซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นการแสดงนะครับพร้อมกับเปิดเผยว่าเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นแหล่งข่าวระดับสูงของกองทัพบกได้รับการติดต่อจากฮุนมาเน็ตนายกของกัมพูชาเองลูกของฮุนเซนติดต่อเข้ามาเพื่อขอเจรจากับไทยเราครับเพราะอยากหาทางลงแต่ว่าที่ต้องแสดงนั้นเนื่องจากกลัวจะเสียคะแนนนิยมไปอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะการันตีได้นะครับว่าฮุนมาเน็ตและก็ฮุนเซนเนี่ยยอมไทยเราแบบเกือบทุกอย่างแต่เขาก็ต้องแสดงไปแหละหลอกชาวเขมรไปวันๆเพราะการ